เพราะน้องคิดตัวเองคิดเสมอน้องคิดเสมอไงเพราะน้องคิดว่าน้องตัวเองน้องไม่ดังไง คนคิดแบบนี้แหละจะอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียจะอยู่วงการได้นานแล้วก็เห็นไหมคะ ยกมือไหว้แม่เป็นเด็กเด็กเล็กผู้ใหญ่น้องก็ยกมือไหว้หน้าเวทีนั่งร้องนั่งร้องเสียงก็มาเต็มยืนร้องเสียงก็มาเต็มยกมือไหว้ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ไม่ว่าจะ TikTok ผิดพลาดอะไรน้องคำติเตือนของพ่อพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยพี่รันว่าคนที่อยู่ข้างๆกายน้องต้องสนับสนุนน้องไปทางที่ดีนะส่งเสริมน้องไปทางที่ดี แล้วก็มันก็เป็นแบบอย่างด้วยแล้วก็ เอามาคำติเตือนของพ่อพ่อแม่แม่ FC เอามาเป็นคำสอนและจะพูดอยู่เสมอว่า ขอบคุณที่ติเตือนแล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองอีหลาน้อยจะเอาไปพัฒนาตัวเองแล้วก็จะเอาไปฝึกฝนเห็นไหมล่ะ น้องพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะมันได้ใจ FC ไหมล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่รันกำลังมาจากช่องน้องปอแดงครับขอบคุณมากค่ะ พี่รัน60แล้วเหรอครับนึกว่า40หรือ50ขอบคุณกับคนย่านเมีย พี่ชีชนขอบคุณมากค่ะ60จ้ะอันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอันนี้หน้าไม่ได้แต่งอะไรเลย หน้าไม่ได้แต่งนะคือหน้าไม่แต่งนะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาอะไรเลย นี่แหละ บางทีพี่รันก็ไม่มีเวลาน่ะ บางครั้งเราหายไปอ่ะเราหายไปบางวันบางวันวันสองวันเราหายไปไม่ใช่เราไม่ยืนหนึ่งเรายืนหนึ่งเหมือนเดิมพี่รันไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วรักเธอไม่มีข้อแม้นี่คือมันเป็นคนแรกที่พี่รันใช้คำนะยืนหนึ่งอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรักเธอไม่มีข้อแม้อันนี้คือมาจากช่องพี่รันนะ กาลเวลาจะเป็นเครื่องจัดสรรแต่ละคนครับใครดีตอนใครดิ้นตอนนี้ใครดิ้นตอนนี้ก็ดับอย่างเดียวครับกิติวัฒน์ขอบคุณมากจ้ะ60แล้วไม่เรียกว่าพี่แล้วครับเรียกยายรันนะนึกว่า48 50 <laughs> ทุกคนเขาเรียกแม่รันไงเขาเรียกแม่รันแม่รันไงทุกคนเขาเรียกแม่รันจ้ะแต่ช่องพี่รันคือช่องพี่รันนะจ๊ะช่องพี่รันนะจ๊ะ รังยูเมะมันก็เลยต้องใช้คำว่าพี่ เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่นะครับปังๆขอให้อุ๋งอิงน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะขอบคุณมากพี่นงรักลูกสาวเราจะต้องน่ารักแบบนี้ตลอดไปอยู่แล้วล่ะนะคะ พี่รันญี่ปุ่นหนาวยังคะหนาวแล้วจ้า น้องสาวเมืองเบียร์ สวัสดีค่ะพี่รันมาช้าก็มาค่ะน้องปราณีขอบคุณมากค่ะ love ๆค่ะพี่ปราณีน้องปราณี love ๆจ้าขอบคุณมากนะคะอุ้ยนี่เห็นไหมคะขอบคุณมากนะคะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะพิมพ์ชื่อมาให้อย่าลืมนะคะพี่รันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะอย่าลืมนะคะ ต่อไปบอสโจซอนุชจะบริหารเวลาลูกสาวอย่างไรงานเข้าเยอะมาก FC ปวดหัวแทนอุ้ยขอบคุณมากค่ะสิงห์ผักขมพี่วรรณภาหายไปไหนคิดถึงพี่วรรณภาอยู่นะคะพี่รันคนทำบุญถึงไม่แก่ครับพี่จรัสขอบคุณมากค่ะเนี่ยทำบุญจนหมดตัวนี่แหละ <laughs> มีคน นี่แหละ ขายหน้าไม่ว่านะคะ ไม่รู้แหละ มีคนเข้าไปดราม่าเจ้านางน้อยในช่องน้องปอแดงครับ ก็ขึ้นหัวข้อแบบนั้น มันก็ต้องเป็น มันก็ต้องดราม่าอยู่แล้วล่ะ ก็ขึ้นหัวข้อ ถ้าขึ้นหัวข้อแบบนั้น แน่นอน ทุกคนก็ต้องเข้าไปอยู่แล้ว นึกว่ามีดราม่าอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับพี่รัน อ้าว พี่บอกดีจ้ะพี่วรรณภา ขอบคุณมากค่ะพี่วรรณภา นะคะ พี่สุชาติ สวัสดีครับคุณรัน ติดตามให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะคะ จะกดติดตามน้องมั่งมีเข้ายังไงคะ บอสโจ น้องมั่งมีวางลิงก์ได้จ้ะ เพราะเรามีกุญแจ เราวางลิงก์ได้นะ บอสโจ ซอนุบริหารงานเก่ง ถูกต้อง ขอบคุณมากค่ะ ชอบพี่รันค่ะ ขอบคุณมากจ้ะ นอนเพิ่งตื่นค่ะพี่รัน เยอรมัน 8 โมงเช้าค่ะ ผมชื่อจรัญ พี่รันพูดไม่ถูก ผมชื่อจรัญ จรัญใช่ไหม จรัสเหรอ จรัสหรือจรัญ จรัญหรือจรัส จรัสใช่ไหม จรัสถูกไหม ถ้าจรัสถูกก็ขึ้นพิมพ์คำว่าถูก จรัญถูกก็คือ ถ้าผิดก็คือว่าผิด ผมชื่อจรัญ พี่รันพูดไม่ถูกครับ ขอบคุณมากค่ะ จรัสหรือจรัญ เอา ถ้าจรัญพิมพ์คำว่าถูก ถ้าจรัสถูกก็พิมพ์คำว่าถูก แม่นบ่ล่ะ ไอ้นั่นพี่รันก็ไปดูมา อ้าว จรัสไม่ถูก จรัญล่ะถูกไหม จรัญถูกไหม เอาฝากช่องด้วยค่ะ ปาโลมา อยากรู้จังว่าคลินิกอะไร ตื่นเต้น เออ ตื่นเต้นจ้ะ จรัสถูก โอเค จรัสนะ จรัส จรัสถูกนะ จรัญไม่ถูก โอเค จรัส จรัสถูกนะ โอเค จรัสถูก โอเค จรัสถูก โอเคจ้ะ น้องเค ขอบคุณมากค่ะ หัวใจพลังบวก